เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถาปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติเต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะเมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขา กตเมเอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปะปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอาคิวาวิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตังสมาธิยตินุขวันโนวิปสีทติอสัมมุตละโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโต ธัมมโลกูปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราพยาปัจจาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคราเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพนริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราติมายติสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายติสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายสัตตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายสัตตาเวรา อภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายาปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายติสายาปานาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายาปานาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายติสายาปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปัจจาอนิคาทุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายาปานาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายาปานาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายาภูตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายติสายาภูตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายาภูตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายาภูตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายาภูตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายาภูตาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาภูตาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายาภูตาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายาภูตาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายาปุครา อเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะปุคลาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะปุคลาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะปุคลาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอุต ปุคลาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะปุคลาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะปุคลาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพติมายทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอัตตภาว อัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราติมายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัพพาปุราติมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัจอิทิโยอเวสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะปุริสาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพสัพเพทักขินายทิสายะ ปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ ปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะ ปุริสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะ อริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ สัพเพอุตรายทิสายะอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายะทิสายะอัตตปะ อนาริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายาอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายาทิสายะเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายาอนุทิสายะเทวาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอนะ เทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายาอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายาทิสายะเทวาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายาทิสายะเทวาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะมนุสสาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะมนุสสาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาอนุทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายะมนุสสาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิ อนุทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายาทิสายะมนุสสาเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัจจา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปาติกาเวราอภยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสาย วินิปาติกาเวราพยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปาติกาเวราอภยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายาทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปาติกาเวราอภยาปัชชานีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวาอปิลนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะ สันตาปิงวัจเจสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาเวริโน โหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิทิสา อัฏฐาการเรหิสัพเพสัตเตเมตตายตีติเมตตาตังธัมมังเจต เจตยตีติเจโตสัพพพยาปาทริธาปา สัพพพยาปา ปิยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาเจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพระมหาวิภารณา นิธิตา ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิโสกาโสโหนตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทถันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาเทภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังบันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ